สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตั้ม เพอร์เฟคคาร์ นะครับ วันนี้ผมมาส่งมอบรถยนต์กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมารู้จักกับลูกค้าผมนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อตุ้ยค่ะ
อ่า ชื่อพี่ตุ้ยนะครับ อ่า ลูกค้าซื้อรถอะไรครับ
ซื้อ Toyota Altis ค่ะ
ครับ เป็นคันนี้เลยนะครับผม แล้วก็พี่ตุ้ยอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ
ฉะเชิงเทราค่ะ
อยู่ฉะเชิงเทราแล้วอ่าเลือกซื้อกับเราเพราะอะไรครับพี่อยู่ตั้งแต่เชิงเทรา
อ๋อเพราะว่าศึกษาดูข้อมูลจากในเฟซแล้วก็ดูแล้วแบบโอเคค่ะรถแล้วดูพวกประกงประกันอะไรก็
อืม โอเคหมดเลยเนาะรถสวยไหมครับพี่ถูกใจไหม
ดีค่ะค่ะ สวยค่ะถูกใจค่ะ
โอเคแล้วก็อ่าสุดท้ายขอให้พี่ตุ้ยฝากลูกค้าท่านอื่นหน่อยถ้าสนใจซื้อรถแบบพี่ตุ้ยแบบเนี้ยจะแนะนำมาที่เราไหมครับพี่
ค่ะแนะนำมาที่นี่เลยนะคะเพราะว่ารถเยอะแล้วก็รถก็ดีด้วยค่ะ
ครับ โอเคงั้นวันนี้ผมกับพี่ตุ้ยต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ